ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการซื้อสินค้ากันค่ะ ขั้นตอนแรกกดเข้าที่ซื้อค่ะ แล้วเราก็เลือกอันที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเลือกเป็นวันที่1เดือน1ค่ะ วันที่1เดือน1 2012ค่ะ แล้วก็รหัสผู้ขายนะคะ เราจะใช้เป็น2001ค่ะ วันนัดชำระนะคะ เราจะใส่เป็น วันที่1เดือน1 2012ค่ะ แล้วก็ ว่าสินค้าตรงนี้นะคะ เราจะเลือก ตัววางของตัวที่2ค่ะ ราคา 13.43 ค่ะ ตรงนี้เราจะเป็น 13 ตัวนะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็น 13.43 ค่ะ แล้วก็กดเก็บข้อมูลได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็น 186.81 ค่ะ กดโอเคค่ะ ตรงนี้เราใส่เป็น 2 นะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็กดออกได้เลยค่ะ สามารถสร้างตัวต่อๆไปได้เลยนะคะ